ทั้งจอมเขา และเอาป่าทุกประเทศ ถ้าเอาเขา ทุกแถวเถาและเทียนธรรมทุกฐานะ และวังป่าทุกสาขา และป่าไม้ทั้งอยู่ไกลและอยู่ไกล ทั้งอยู่ในเฮียนศาลและบ้านซอง ทั้งอยู่ในเขตปองคูหา อยู่ในวัดในวาศาสนา อันรุ่งโรจน์อยู่ตามโบสถ์และวิหาร อยู่ตามเขตสถานลานพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ต้นใหญ่ อยู่ศาลาหลังใหม่ในกุฏิ องค์พระเจ้ากรุงทะเล องค์ผู้มีผู้เก่งกล้าอินอยู่ฟ้า ให้ตัดส่องสรยาน เดินลงมาบันดาลให้งานพิธีปลงผมนาคมื้อนี้ดำเนินการไปถึงที่จุดหมาย พ้นจากอันตรายทุกอย่าง ขอให้ภัยต่างๆ อย่าได้มีไปถึง ความสวัสดีทุกถ้วนหน้า ขอให้พวกผู้ข้ามีอายุ วัณโณ สุขัง พลัง ก็ข้าเทอญ ตั้งนะโมลูกบัดนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต อิมินา สักกาเรนะ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชา อันพระบิดามารดา ผู้ข้าขอน้อมระลึกคุณ ท่านมีเมตตาการุณ อุปการะคุณต่อบุตรธิดา ได้ให้กำเนิดลูกมา ทั้งการศึกษาและอบรม ถึงลำบากขื่นขม ทุกข์ระทมสักเพียงไร ท่านไม่เคยหวั่นไหว ต่อสิ่งใดที่ได้เลี้ยงมา พระคุณของท่านล้นฟ้า ยิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน ลูกขอบูชาเป็นอาจิณ ตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพไทยจงรักษา พระบิดามารดาของข้าเทอญ มาตาปิตะเล ปมาเทนะ พะวารัฏฐะเย นะกะตัง สัพพัง อปะราธัง ขะมะตุโน ภันเต ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ดี ต่อหน้าและหลัง ขอให้คุณพ่อคุณแม่ จงเป็นอโหสิให้แก่ลูก ตั้งแต่บัดนี้ไปเทอญ ผมผิดพลาดสิ่งใด ทั้งกายจิต ขอมวลมิตรได้โปรดยกโทษให้ ลาสู่เพศพรหมจรรย์อันพึงพอใจ บวชเพื่อให้จิตสงบ พบพระธรรม สาธุ เอาดอกไม้ใส่ใบบัวให้พ่อ แล้วก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อออกไปยืนอยู่ด้านนั้น ให้นาคขึ้นไปนั่งเก้าอี้ ผมสิพากล่าวครับ ปิ้นหน้าลงมาทิศใต้เด้อลูกเด้อ ถอดเกิบออกซะ นั่งเก้าอี้ให้แม่กับพ่ออยู่ด้านหลัง บัดนั้นก็ค่อยสิให้นาคนั่งเก้าอี้ปิ้นหน้าลงมาทางทิศใต้แล้ว ก็ค่อยสิพาคุณพ่อคุณแม่กล่าว
อยู่ข้างหลังเด้อ
อยู่ด้านหลัง
โยมพ่อโยมแม่
เวลาหลวง
พ่อแม่นาคอยู่ด้านหลัง
ประธานพิธีเฮาตัดผมองค์ที่หนึ่ง แล้วก็จะค่อยตัดรุ่นท่านนะ ให้ท่านตัด
ไปเซลฟี่นี่
เลยบ่ต้องมาข้างหน้า
ก็สิขอเวลาก่อนเด้อ ให้ทีมงานเซลฟี่นี่ ให้หลบไปข้างหลังก่อน ให้หลบไปข้างหลังก่อน
อันอยู่ทางหลังก็ได้ดอก ว่าจบแล้วค่อยเอาใบบัวลงให้นาคอุ้ม ถือไว้ซะก่อนครับ ถือไว้ซะก่อน เอาพร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วผม เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน กล่าวคำตัดผมให้นาคและผมทุกท่านคนเด้อ ขอกราบ ตุยหัง เกสาเม อุปชินนา พุทธสาสเน ปัพพชยา ปนมมือเนี่ยนะ สัพพกิเลสา อุปขียันตุ เจ้านาค พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ขอตัดผมให้เจ้านาค เพราะเจ้าได้บวชในพระพุทธศาสนา ขอกิเลสทุกอย่างของเจ้านาค จงหมดสิ้นไปเถิด เอาใบบัวให้ลูกอุ้มเลย บวชเล่น บวชลอง บวชครองประเพณี บวชหนีสงสาร บวชผานเข้าสุข บวชสนุกนำหมู่ เป็นจังใดมื้อนี้ เริ่มต้นชีวิตใหม่เด้อลูกนาคเด้อ สิ่งใดบ่ดีบ่งาม ให้ถิ่มไปเลย เอาแต่สิ่งดีเข้ามา มื้อนี้สิเป็นคนสุข อ้าว ต่อไปกะขอกราบอาราธนาท่านหลวงพ่อประธานพิธีได้มาตัดผม